การอ่านมิเตอร์น้ำแบบอัตโนมัติ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Automatic Meter Reading หรือเราจะเรียกย่อๆว่า AMR ระบบ AMR คือระบบการสื่อสารข้อมูลในกลุ่มมิเตอร์นะครับอาทิเช่นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ มิเตอร์แก๊ส และมิเตอร์น้ำมัน โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในการส่งข้อมูลจากอุปกรณ์การวัดน้ำที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อให้เราได้ข้อมูล ในการวัดค่าปริมาตร เพื่อนำไปแสดงผลหรือบันทึกข้อมูล เพื่อสามารถที่จะดูค่าต่างๆ ของระบบการอ่านค่าได้ โดย interface จะประกอบด้วยการใช้สายสัญญาณ หรือระบบไร้สาย มาทำความรู้จักกับระบบ AMR นะครับ ในยุคที่มีการพัฒนาระบบ AMR จะอยู่ในช่วงปี 1960 ถึง 1970 ระบบ AMR ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในช่วงยุค 1960 นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ว่าเพื่อจะอ่านค่าจากการอ่านมิเตอร์เนี่ยในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ยากนะครับ ในยุคแรกก็จะมีการส่งคนเนี่ยเข้าไปอ่านมิเตอร์ตามปกตินะครับ แต่เนื่องจากข้อจำกัดทางกายภาพที่ไม่สามารถทำให้ผู้อ่านสามารถอ่านมิเตอร์ได้อย่างสะดวก จึงมีการคิดค้นเทคโนโลยีในการสื่อสารผ่านสายโทรศัพท์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในสมัยนั้นทำให้การอ่านมิเตอร์สามารถทำได้ง่ายขึ้น ในปี 1980 ถึง 1990 ในยุคนี้ระบบ AMR เป็นที่นิยมอย่างมาก และนิยมนำมาใช้เป็นระบบในการสื่อสารมากขึ้น ในกลุ่มมิเตอร์ต่างๆทำให้เกิดการใช้งานอย่างแพร่หลาย ในยุคนี้การสื่อสารที่นิยมและมีการพัฒนาต่อยอด คือเป็นการสื่อสารผ่าน Radio Frequency หรือว่าเรียกว่า RF เป็นการสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุทำให้เกิดความสะดวกในการเชื่อมต่อระบบ และในยุคนี้การเกิดเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทำให้การสื่อสารในยุคนี้เป็นที่นิยมอย่างมากทำให้ระบบ AMR ถูกพัฒนาขึ้นในยุคนี้อย่างแพร่หลาย ในยุคที่ 3 ปี 2000 จนถึงปัจจุบัน การใช้งานระบบ AMR เพิ่มขึ้นอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้ว บริษัทไฟฟ้าและประปานำมาใช้เป็นมาตรฐานในการอ่านค่ากลุ่มมิเตอร์ เทคโนโลยีการสื่อสารของอินเทอร์เน็ตและ cellular มีบทบาทอย่างมากในยุคนี้ ปัจจุบันเราแบ่งระบบ AMR ตาม interface การสื่อสารออกเป็น 2 แบบได้แก่ interface การสื่อสารของระบบ AMR ในแบบที่ 1 เป็นการสื่อสารโดยใช้สายสัญญาณหรือสายไฟฟ้า หรือเราเรียกว่า Power Line Communication หรือเรียกย่อๆว่า PLC คือการใช้การสื่อสารผ่านสายไฟฟ้าที่มีอยู่ หรือจะแยกสายสัญญาณออกต่างหากมาอีกชุดหนึ่งก็ได้ ข้อดีของระบบการสื่อสาร interface แบบสาย มีความเสถียรเนื่องจากมีความซับซ้อนของการสื่อสารที่น้อย และเกิดการรบกวน จากสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับระบบอื่นๆ สามารถติดตั้งได้ทันทีที่มีการเดินสายไฟในระบบอยู่แล้ว ข้อเสียคือมีต้นทุนเพิ่มขึ้น ถ้าหากจุดติดตั้งไม่มีการเดินสายไฟหรือสายสัญญาณไว้ก่อน ระยะการสื่อสารในบางประเภทอาจเป็นข้อจำกัดในเรื่องระยะทาง ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการเชื่อมโยงสายสัญญาณเข้ากับระบบ การสื่อสารของระบบ AMR ในแบบไร้สายหรือ Wireless Communication ลักษณะการทำงานจะใช้ interface ของคลื่นวิทยุ คลื่น Wi-Fi หรือคลื่น cellular ในการส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์สื่อสาร ข้อดีคือติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก และเหมาะกับตำแหน่งที่ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้าถึง สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก และยังสามารถดูข้อมูลได้จากทุกที่ทุกเวลา เมื่อเชื่อมต่อเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ต ข้อเสียสัญญาณอาจถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อมได้ หรือคลื่นรบกวนที่อยู่ในบริเวณนั้นๆ ในบางจุดติดตั้งอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ถี่มาก เนื่องจากอาจจะต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงาน ในบาง interface การสื่อสารแบบไร้สายอาจต้องมีค่าใช้จ่าย เช่นการสื่อสารผ่านระบบ cellular เราได้รู้จักกับระบบ AMR และการทำงานของมันมาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูถึงประโยชน์ของระบบ AMR กันบ้าง ข้อที่ 1 ช่วยให้เราเข้าถึงในตำแหน่งที่มีการอ่านค่ามิเตอร์ได้อย่างยากลำบาก 2. ช่วยให้เราประหยัดต้นทุนและประหยัดแรงงานของบุคลากรในการทำงาน 3. ทำให้เรารู้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลา และอีกทั้งยังช่วยแจ้งเตือนความผิดพลาดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระบบด้วย 4. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร เช่น ได้ข้อมูลมาเพื่อวิเคราะห์การใช้น้ำใช้ไฟ และประโยชน์ในการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ในเชิงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราก็รู้จักกับระบบ AMR ไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้น ทั้ง การทำงาน ประวัติความเป็นมาการพัฒนา และรูปแบบการสื่อสารต่างๆ ในวิดีโอต่อไปเราจะมาเจาะลึกกัน ว่าระบบการสื่อสารในแต่ละ interface นั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง